ค่ะวันนี้เราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับการแปลงเลขฐานนะคะ วันนี้เราจะมาแปลงเลขฐาน2นะคะ ให้เป็นเลขฐาน8นะคะ ฐาน2นะคะ จะประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมดก็คือ0กับ1นะคะ ส่วนเลขฐาน8นะคะ ก็จะประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมดนะคะ8ตัวก็คือ0 1 2 3 4 5 6 7นะคะ ตัวโจทย์ของเรานะคะก็คือ 1 1 0 1 0 1 1 1 1 0 ฐาน2ค่ะ เราก็จะมาแปลงให้เป็นฐาน8นะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาแปลงให้เป็นฐาน8นะคะ ฐาน2เนี่ยเราก็จะนำมาแปลงให้เป็นฐาน10ก่อนนะคะโดยวิธีการดังนี้เลยนะคะ0 1 1 1 0นะคะฐาน2นะคะ10นะคะ โดยวิธีการแปลงนะคะ เราก็จะนำเลขเนี่ยโจทย์นะคะมาคูณกับค่าประจำหลัก แล้วก็เลขชี้กำลังค่ะ ก็คือ เลขกำลัง0 1 7 8 9ขออภัยนะคะ ในความที่เราอ่านไม่ค่อยออกนะคะ ก็พอดีว่าไม่ค่อยถนัดในการจับปากกาคือ ในคอมเท่าไหร่นะคะ เมื่อเราได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมาแสดงที่ทำกันเลยค่ะ ก็1นะคะ1ของตัวเลขนะคะ คูณกับ2นะคะ ยกกำลังนะคะยกกำลัง9นะคะ ต่อไปก็บวกด้วย1นะคะคูณกับ2นะคะ2เหมือนเดิมนะคะ แต่เรา จะเปลี่ยนนี่นะคะ จากยกกำลัง9นะคะก็คือนี่เห็นไหมตรง2คือยกกำลัง8นะคะ ก็เขียนไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ เห็นไหมว่าจะไม่ใช่1นะคะจะเป็นตัว0อย่างนี้นะคะ เราก็จะเป็น0คูณกับ2นะคะยกกำลัง7นะคะ พอคูณไปใช่ไหมคะจนถึง0แล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ1คูณ2ยกกำลัง9นะคะ บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง8แล้วก็บวกด้วย0คูณ2ยกกำลัง7นะคะ บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง6นะคะ แล้วก็บวกด้วย0คูณ2ยกกำลัง5ค่ะ บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง4นะคะ แล้วก็บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง3นะคะ แล้วก็บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง2นะคะ บวกด้วย1คูณ2ยกกำลัง1แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็คือ0คูณ2ยกกำลัง0นะคะ ซึ่ง เราจะนำเข้าไปคูณนะคะ แล้วก็ได้คำตอบได้ตามนี้เลยค่ะ ก็คือ2กำลัง9นะคะ จะได้เท่ากับ512นะคะ ก็คือนำ2นะคะไปคูณกัน9ตัวนะคะ ส่วน2กำลัง8นะคะ เราก็นำ2ไปคูณกัน8ตัวนะคะ ก็คือได้256นะคะ เมื่อแล้วนะคะ เราก็จะนำตัวหน้าตัวหลังนะก็คือ1กับ152นะคะ ไปคูณกันแล้วก็ หรือนำ1กับ156 256นะคะขออภัยค่ะ ไปคูณกันนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้คำตอบแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเราก็นำคำตอบทั้งหมดนะคะ มาบวกกันนะคะ นำ512บวก256แล้วก็บวกด้วย0บวกด้วย64บวกด้วย0อีกครั้งนะคะ แล้วก็บวกด้วย16บวกด้วย8บวกด้วย4บวกด้วย2บวกด้วย0นะคะคำตอบก็จะได้862นะคะฐาน10นะคะพอดีว่าถึงฐานได้นะคะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็นำ286เนี่ยค่ะ มาหารนะคะ หารก็คือมาแปลงจากฐาน8นะคะ ไม่ขออภัยค่ะมาแปลงจากฐาน10นะคะ ให้เป็นฐาน8เลยนะคะ ก็คือ ด้วยวิธีการหารนะคะ หารด้วยค่าประจำหลักของมันก็คือ8ค่ะ ก็จะได้8นะคะ หาร862นะคะ ก็จะได้เท่ากับ7นะคะ มีเศษ6ค่ะ ต่อไป8หาร170ก็ได้เท่ากับ13เศษ3นะคะ แล้วก็เราก็จะเอา8นะคะ ไปหารกับ3อีกนะคะ เราก็ได้8ก็ได้เท่ากับ1นะคะ เศษ5นะคะ เมื่อเราจะเอา8ไปหารกับ1อีกนะคะ เราจะได้เท่ากับ0เศษ1นะคะ คำตอบนะคะ เราจะนำคำตอบที่ได้นะคะ มาเขียนจากล่างขึ้นบนนะคะ ก็คือ1 9 3 6นะคะ มายกกำลัง8ค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือ1536ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการ แปลงเลขฐาน2ให้เป็นเลขฐาน8นะคะ ขอบคุณที่รับชมและฟังคลิปในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ